3 เดือนต่อมาก็มีคนชุดดำมายืนที่หน้าร้านของแบงค์ชายชุดดำโค้งคำนับแล้วพูดพร้อมกันว่า ขอเชิญคุณหนูกลับบ้าน แบงค์ตกใจว่าทำไมขอทานคนนี้เป็นใครกันแน่ ตลอดมาเธอไม่เคยบอกอะไรเลยบอกแค่เพียงว่าเธอชื่อวิ เป็นเด็กกำพร้า วิหญิงสาวขออนุญาตแบงค์เพื่อคุยธุระ แบงค์อนุญาต เธอจึงออกมาคุยกับชายแก่หน้าร้าน ชายแก่พูดว่าตอนนี้คุณหนูควรกลับบ้านได้แล้ว พ่อของคุณหนูตอนนี้นอนที่โรงพยาบาลอาการหนักมาก ได้แต่ฉันขอไปบอกลาหัวหน้าฉันก่อน วิหญิงสาวจึงเข้าไปหาแบงค์และคุยกับแบงค์เป็นเรื่องส่วนตัว หญิงสาวบอกทุกอย่างกับแบงค์ว่าเขาคือคุณหนูตระกูลวินายะ เขามีเหตุผลที่ต้องโกหกแบงค์มาตลอด แบงค์เข้าใจและให้อภัยวิ แบงค์ต้องการแสดงน้ำใจหัวหน้าจึงเอาเงินให้วิ แต่วิปฏิเสธ วิบอกเขาจะกลับมารับแบงค์ไปอยู่กับเขาด้วยหลังเสร็จธุระ แบงค์บอกได้สิ เมื่อวิกลับมาก็เขาไปหาพ่อที่นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลวิร้องไห้หนักมาก วิบอกพ่อหนูขอโทษค่ะพ่อ ต่อไปหนูจะไม่ไปไหนแล้วค่ะ หนูจะอยู่กับพ่อ พ่อบอกกับวิว่าพ่อคงอยู่ได้อีกไม่นาน ทุกอย่างในตระกูลวินายะต่อไปก็ให้วิเป็นคนดูแล บริษัททั้งหมดจะเป็นของวิลูกสาวพ่อ วิบอกพ่อต้องหาย วินอนกอดพ่อจนถึงวินาทีสุดท้าย วิร้องหาพ่อไปครั้งสุดท้ายพ่อข้าอยากจากหนูไปวิร้องให้เสียงดัง พ่อบ้านชูจึงมาปลอบใจวิ คุณหนูนายท่านไปสบายแล้วคุณหนูต้องอยู่ต่อไปเพื่อตระกูลวินายนะครับ